วันนี้ป้าวินนี่มาเก็บลูก Raspberry นะคะ Hallon นะคะ <laughs> เพราะว่าฝนมันตกแล้วก็ยังไปไหนกันไม่ได้ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ ป้าวินนี่มาเก็บ Raspberry ป่านะคะ ท้ายบ้านท้ายหมู่บ้านไม่มีคนมาเก็บเลย เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกนิดเดียวเอง ปกติคนสวีเดนเขาก็ ไม่ค่อยสมบุกสมบัน <laughs> อย่างคนไทยนะคะ มีบางคนเท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะคนในเมืองในสต็อกโฮล์มเนี่ยนะคะ อย่างนี้เขาไม่ทำเลยนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้ว พอเวลาเขาพักร้อนนี่เขาก็ แค่อาบแดด ไปกินอาหารต่างๆ ตามภัตตาคารแต่วันนี้ป้าวินนี่หยุดนะคะหยุดไปจนถึงสิ้นเดือน <laughs> สิงหานะคะ ก็เลย แล้วเสร็จแล้วก็มีการวางแผนที่จะไป ทางเหนือของประเทศสวีเดน ทีนี้ป้าก็เกิดความรู้สึกเสียดายเมื่อวานนี้ไป พายเรือคายอกแล้วก็ผ่านมาตรงนี้นะคะ ผ่านมาตรงนี้แล้วก็เห็นลูก Raspberry <laughs> ก็เกิด มีอาการงกอย่างรุนแรงอยากจะมาเก็บ การเก็บก็นี่เลยนะคะ ห้อยคอเพราะเราจะได้เก็บเก็บใส่เก็บใส่โดยที่ไม่ต้องก้ม แล้วเนี่ยเวลาเราเก็บนะคะ เวลาเราเก็บ เราก็อย่างนี้เลยนะคะถ้าป้าวินนี่ไม่ถือโทรศัพท์อยู่นะ ก็ยกขึ้นมาทั้งช่อแบบนี้แล้วก็เด็ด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  แล้วเราก็จะรู้ว่ายกขึ้นมาทั้งช่อแบบนี้เราก็จะรู้ว่าลูกไหนดีลูกไหนไม่ดีนะคะ เอาแล้วสิ <laughs> อยู่กลางป่าลึกเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมมันเยอะมากเลย มันเยอะมากเลย ถ้าเก็บแบบเนี่ยเกือบจะได้เต็ม เกือบจะได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนะ เนี่ยก็พยายามที่จะทำให้ดูนะ แต่ว่ามีมือเดียวนะคะ ก็เนี่ยเลยก็แค่เก็บเก็บแล้วก็ดูลูกดีๆไปในตัวเลยไม่เก็บลูกโอ้ยตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้วต้องรีบเก็บแล้วนะคะต้องรีบเก็บแล้วเห็นไหมคะแดงๆนี่แหละค่ะ มันสุกแล้วเนี่ย มันสุกแล้ว แต่ว่าป้าเป็นไม่ใส่เสื้อกันฝนเนาะ ดูซิว่ามันจะโอเคไหม อุ๊ย ไปจับตัวหนอน <laughs> เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นป่า Hallon นะคะ แต่ว่านี่เลย ก่อนที่จะไปถึง Hallon ก็เจอตำแยนี้ก่อนเลยนะคะ เนี่ยตำแยนี่กินได้นะคะ ตอนต้นเล็กๆอ่อนๆกินได้ แต่ตอนนี้อย่าไปถูกมันเชียวนะคะ เนี่ย ถูกแล้ว คัน <laughs> คันเลยนะคะ มันต่อยเอาเป็นผื่นแดงเลยนะคะ เนี่ยตำแย ตำแยประเทศสวีเดน <laughs> นี่เลยทุกคนวิธีการเก็บ Raspberry นะก็แค่ดึงมันออกมานะคะ มันสุกแล้วมันก็หลุดออกจาก ข้อขั้วของมันนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ การเก็บ Raspberry นี่นะคะ ป้าวินนี่ชอบมากเลย ถ้าไม่เจออุปสรรคตำแยหรือว่า เยด เขาเรียกอะไร แมงต่อนะคะ geting หรือแมงต่อนะคะ ป้าชอบเก็บ เพราะมันเป็นอะไรที่แบบหอมอร่อยแล้วก็เก็บง่ายเห็นไหมคะ ดึงมันอย่างเอามาอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ปึ๊บ ง่ายมากเลย นะ ดึงอย่างนี้เลยนะคะ หลุดออกมาอย่างเงี้ย ง่ายมากๆ ดึงอย่างนี้เลยนะคะ นี่ดึงลูกไหนสุกเราก็เลือกเอาแต่ลูกที่สุกใช่ไหมปุ๊บ นี่ใช่ไหมคะ ปุ๊บ แต่ระวังตำแยเท่านั้นเอง นะ ปุ๊บ นะ ปุ๊บ หลุดออกมาแล้ว แค่นั้นเอง ทุกคนเมื่อกี้นี้ <laughs> ป้าวินนี่เดินโดนเข้าไปแล้วอย่างจังนะคะตำแยตรงนี้ ต่อยมือ <laughs> คันเลยนะคะ คันยิบยิบเลยนะคะ เห็นไหม ลูกใหญ่ๆมันก็ไปอยู่ที่ตำแย เห็นไหม เหตุผลที่ คนสวีเดนเขาไม่ค่อยอยากจะมาเก็บกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความยากลำบาก พอสมควร นี่เราเก็บไปกินเองนะคะพี่น้อง ทีนี้ถ้าเราต้องมาเก็บขายเก็บอะไรเนี่ยโอ้โห คิดดูมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ง่ายเลยนะ มีความยากลำบาก ยากลำบากพอสมควรเลยนะคะ เนี่ย ก่อนจะได้ซึ่งมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะคะ ก็ เห็นใจพี่น้องชาวไทยนะที่เขาเข้ามาแล้วเขายังจะมาติดเชื้อมาตรวจเชื้อเจอนั่นก็ต้องให้หยุดไป ขาดรายได้ไปเลยนะคะนี่ เต็มเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นอยู่ในป่าตำแยที่อย่างที่ป้าเคยเล่าไป <laughs> ดูเลยมันสูงกว่าป้าอีก <laughs> มันสูงกว่าป้าอีกนะคะ ต้น Raspberry หรือว่าต้น Hallon เนี่ย เห็นตัวทากไหมคะทุกๆคน <laughs> ขึ้นปีนขึ้นมาบนต้น Raspberry นะคะ ซึ่งเขาก็เกาะอาศัยอยู่ในนี้นาน คือเขาคงหลงทางขึ้นมานะ ปกติมันก็อยู่กับพื้นดินใช่ไหม ทีเนี้ย คนเราก็เหมือนกับ สัตว์ทั่วไปนะ คือคนที่รู้รักษา เอาตัวรอดนะคะเอาตัวรอด กับสถานการณ์ต่างๆนะคะเป็นคนที่สามารถอยู่รอดได้ ไม่ใช่คนที่ฉลาดหรือว่า เก่งกาจอย่างไรนะคะคือคนปรับตัวได้เก่ง เท่านั้นนะคะที่จะสามารถอยู่รอดกับสถานการณ์ที่ ต่างๆที่เลวร้ายและผ่านวิกฤตไปได้นะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะนั่นก็คือเป็นคำพูดของชาลส์ดาร์วินนะคะชาลส์ดาร์วินที่เขาเป็น นักชีวศาสตร์ใช่ไหมคะ ที่เดินทางไปทั่วโลกแล้วก็ไปดูพืชผัก ต่างๆสิ่งมีชีวิตต่างๆในโลก เป็นนักวิจัยของชาวอังกฤษใช่ไหมคะชาลส์ดาร์วินนะคะ กล่าวได้ดีมากเลยนะคะ ก็อยากจะฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไทยนะคะ คือการปรับตัวที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองนะคะ อย่าไปหวาดกลัวจนทำให้สภาพจิตใจของเราบั่นทอนแล้วก็ ทำให้สุขภาพร่างกายของเราเสื่อมลงนะช่วยดูแลกันตัวเองด้วยค่ะ
ได้เยอะเลยนะคะทุกคน ถาดหนึ่งเต็มเลยนะคะ ถาดเล็ก ก็ประมาณ กิโลครึ่งนะคะ กิโลครึ่ง